โอมชานติ วันนี้วันที่ 13 เดือนตุลาคมปี 2025 เราจะมาฟังสาระของเมรีในวันนี้ ในสาระบาบาได้พูดว่าลูกๆที่แสนหวาน ลูกจะต้องมาเป็นเทพ ดังนั้นให้ละทิ้งข้อบกพร่องของมายา การโกรธ การตีใคร การรังควานใคร การแสดงการกระทำที่เลวร้าย และการขโมยทั้งหมดเป็นบาปอันใหญ่ยิ่ง คำถามลูกคนไหนสามารถไปข้างหน้าในความรู้นี้ได้อย่างรวดเร็ว คนไหนที่มีประสบการณ์ของการสูญเสีย คำตอบผู้ที่รู้ที่จะรักษาบัญชีของเขาได้อย่างไรสามารถไปข้างหน้าได้อย่างรวดเร็วมากๆในความรู้นี้ ผู้ที่ไม่ได้คงอยู่ในสำนึกดวงญาณผู้ที่มีประสบการณ์กับการสูญเสีย บาบาพูดว่านักธุรกิจนั้นมีนิสัยที่จะเก็บบัญชีของเขา เพราะฉะนั้นที่นี่ก็เช่นกัน พวกเขาสามารถไปข้างหน้าได้อย่างรวดเร็วมาก สาระของคุณธรรมเพื่อการปฏิบัติจุดแรกตรวจสอบตัวลูกเองแล้วจงซึมซับคุณธรรมที่สูงส่ง จงเอานิสัยที่เลวร้ายทั้งหลายออกไป สัญญากับบาบา บาบา ฉันจะไม่แสดงการกระทำที่เลวร้ายใดๆ จุดที่สองเพื่อที่จะได้รับสภาพคามาทิตจงวิ่งแข่งในการจดจำให้คงอยู่อย่างปรากฏตัวในงานรับใช้ทางจิตวิญญาณ มีความนับถือต่อซีเนียร์ของลูก พรขอให้ลูกนั้นจงเป็นผู้เพียรพยายามอย่างจริงจัง และทำสิ่งที่ยากลำบากต่างๆให้ง่ายได้ โดยการเรียนรู้บทเรียนทำตามพ่อ เพื่อที่จะทำสิ่งต่างๆที่ยากให้ง่ายได้ และได้รับความสำเร็จในความพยายามสุดท้าย บทเรียนแรกที่ลูกจะต้องเรียนรู้ก็คือทำตามพ่อ บทเรียนแรกนี้ที่จะนำลูกเข้าไปใกล้สเตจหรือสภาพสุดท้าย โดยการเรียนรู้บทเรียนนี้ลูกก็จะเป็นอิสระจากการทำผิด เป็นอิสระจากการลืม และอยู่อย่างเป็นผู้เพียรพยายามอย่างจริงจังได้ตลอดเวลา นี่ก็เป็นเพราะลูกนั้นจะพบเหตุการณ์ต่างๆที่ยากลำบาก ถ้าลูกนั้นใช้สติปัญญาของตัวลูกเองแทนที่จะทำตามพ่อ โดยการไม่ทำตามลูกก็จะติดกับอยู่ในกับดักความคิดของตัวลูกเอง แล้วต่อมามันก็ใช้เวลากับลูกและพลังงานของลูก ถ้าลูกนั้นทำตามได้อย่างต่อเนื่อง ทั้งเวลาและพลังงานของลูกก็จะได้รับการประหยัดและสะสม คติพจน์เพื่อที่จะซึมซับความซื่อสัตย์และความสะอาด จงทำธรรมชาติของลูกนั้นให้ง่ายดาย อัจฉะโอมชานติ